ศึกวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก ปะทะศึกเอเชียนเกม สองพันยี่สิบหก เดิมพันเส้นทางสู่โอลิมปิกเกมค่ะ
แอทเพลินสปอร์ต
ถ้ามี สอง รายการนี้แข่งเวลาใกล้กัน น่าจะเป็นเรื่องยากมากๆนะคะสำหรับการจัดตัวนักกีฬาค่ะ และโค้ชออสจะเลือกรายการไหนเป็นรายการหลักคะก็เชื่อว่าแฟนๆวอลเลย์บอลก็มีคำตอบแล้วนะคะ แล้วทางโค้ชออสเนี่ยก็ให้สัมภาษณ์มาโดยตลอดค่ะว่าศึกชิงแชมป์เอเชียในปีหน้าที่กำลังจะเกิดขึ้นเนี่ยเส้นทางสู่โอลิมปิกเป็นอะไรที่ง่ายที่สุดสำหรับทัพสาวไทยค่ะคำว่าง่ายที่สุดมันหมายถึงว่าเราไม่ต้องไปแข่งขันกับยุโรปค่ะ เราแข่งขันในทวีปเอเชียของเราเองที่เราคุ้นเคยกันอยู่แล้ว และโอกาสถ้าใครได้อันดับหนึ่งของรายการเข้าสู่โอลิมปิกเกม สองพันยี่สิบแปด ทันทีค่ะ โอลิมปิกปี สองพันยี่สิบแปด เราจะรู้ในปีหน้าแล้วค่ะทุกคน เรียกได้ว่าเอเชียนเกมเนี่ยศึกแห่งทวีปเอเชียแล้วกัน ส่วนชิงแชมป์เอเชียเนี่ยเส้นทางสู่โอลิมปิกชัดๆเลยค่ะ มาพูดถึงรายการชิงแชมป์เอเชียก่อนนะคะก่อนหน้านี้รายการชิงแชมป์เอเชียเนี่ยจะจัดปีนี้นะคะ คือปี สองพันยี่สิบห้า แต่มีการเลื่อนไปเป็นปี สองพันยี่สิบหก ก็คือต่อจากนี้จะจัดปีเลขคู่นะคะ จะจัดทุกๆ สอง ปีครั้งหนึ่งค่ะ ปีนี้ สองพันยี่สิบหก จัดอีกทีก็ สองพันยี่สิบแปด สองพันสามสิบ นะคะ เจ้าภาพของรายการชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก ประกาศมาแล้วนะคะ ประเทศจีนค่ะ ความสำคัญใหม่ของรายการนี้ อันดับที่หนึ่งของรายการโอลิมปิกเกมทันทีในปี สองพันยี่สิบแปด และอันดับ หนึ่งถึงสาม นะคะ จะได้เข้าแข่งขันรายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ค่ะ ชิงแชมป์โลกเนี่ยก็จะเริ่มจัด สอง ปีครั้งเช่นกันค่ะ ชิงแชมป์เอเชียจะจัดเลขคู่นะคะ ชิงแชมป์โลกจะจัดเลขคี่นะคะ การเปลี่ยนแปลงของรายการนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นคะ ทุกคนในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยไทยเป็นแชมป์ของรายการชิงแชมป์เอเชียนะคะ แต่ตอนนั้นไม่ได้มีกฎค่ะว่าอันดับหนึ่งจะได้เข้าสู่โอลิมปิกทันทีนะคะ มาเปลี่ยนกฎปรับเปลี่ยนกฎในปีที่กำลังจะเกิดขึ้นคือในปีหน้าปี สองพันยี่สิบหก ค่ะ ปีที่เราได้แชมป์เนี่ยก็ต้องยอมรับนะคะว่าไทยก็เก่งแหละ ความอดทนดีความสามารถดี ปรับรูปแบบเกมมาได้ดี แต่ญี่ปุ่นกับจีนเขาใช้ผู้เล่นชุดรองค่ะ เพราะเขาก็ไม่ได้คาดหวังอะไรขนาดนั้นนะคะ เพราะอย่างน้อยเขาก็เชื่อมั่นในผู้เล่นชุดรองอยู่แล้วว่าอ่ะมันก็อันดับ หนึ่ง สอง สาม อะไรประมาณนี้อยู่แล้ว แต่ครั้งเนี้ยชุดรองของญี่ปุ่นและจีน มันจะไม่มีให้เห็นเลยค่ะ มันจะเป็นผู้เล่นชุดหลักในนามทีมชาติทั้งสิ้น เพราะอย่างที่บอกอันดับหนึ่งสู่โอลิมปิกทันที เขาก็ต้องส่งชุดใหญ่มาแน่นอนค่ะ ถามว่าในรายการชิงแชมป์เอเชียเนี่ยไทยอยากป้องกันแชมป์หรือไม่ แน่นอนค่ะ อยากป้องกันแชมป์เพราะว่ากฎก็เปลี่ยนใหม่ว่าอันดับหนึ่งใครได้แชมป์ก็เข้าสู่โอลิมปิกทันที แถมนะคะ เราไม่ต้องไปแข่งขันกับยุโรปไม่ต้องไป qualify กับยุโรปเพื่อจะได้เข้าโอลิมปิกด้วย เราแข่งขันในทวีปเอเชียของเราแค่ทำให้ได้แชมป์ก็พอแล้ว ส่วนอีกรายการหนึ่งที่จะเป็นรายการคาบเกี่ยวกันก็คือรายการเอเชียนเกมค่ะ เป็นศึกแห่งศักดิ์ศรีของทวีปเอเชียกำหนดการแข่งขันมาแล้วนะคะ คือ สิบเก้า กันยาถึง สี่ ตุลาปีหน้านะคะ ประเทศที่เป็นเจ้าภาพคือประเทศญี่ปุ่นค่ะ ไทยก็คว้าเหรียญทองแดงในรายการนี้บ้างนะคะ เป็นรายการที่ได้รับความสนใจค่อนข้างสูงนะคะสำหรับเอเชียนเกม วิเคราะห์ความสำคัญของสถิติกันสักเล็กน้อยนะคะ ระหว่างจีนญี่ปุ่นและไทย จีนนี่เรียกได้ว่าครองความยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์เลยนะคะ คว้าแชมป์เยอะที่สุดในรายการชิงแชมป์เอเชียนะ ทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยพัฒนาแบบมีระบบขึ้นสูงมากๆนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่าเป็นทีมแรกที่เข้าสู่รายการวอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกในรอบ สี่ ทีมสุดท้าย ซึ่งญี่ปุ่นเนี่ยกวาดแชมป์ สาม สมัยรวดตั้งแต่ สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบเอ็ด เลยค่ะ ในรายการชิงแชมป์เอเชีย ส่วนทัพสาวไทยคว้าแชมป์ด้วยความท้าทายมาได้ในปี สองพันยี่สิบสาม ถือว่าก็ไม่ใช่เล่นๆค่ะ ในเรื่องของปฏิทินการแข่งขันค่ะ อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นเล็กน้อยในปีหน้านะคะ เพราะว่าการแข่งขันชิงแชมป์เอเชีย แล้วก็การแข่งขันเอเชียนเกมเนี่ยมันจะใกล้เคียงกัน ในรายการชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก เส้นทางสู่โอลิมปิกเนี่ยยังไม่ได้ประกาศชัดเจนนะคะ แต่ว่าแนวโน้มที่ทางโค้ชพูดหรือว่าสิ่งที่พวกเราได้รับรู้กันก็น่าจะเป็นเดือนกันยายนค่ะ ส่วนรายการเอเชียนเกมก็กำหนดมาเรียบร้อยแล้วว่า สิบเก้า กันยายนถึง สี่ ตุลาคมค่ะ ดังนั้นก็รอดูรายการหลักอย่างชิงแชมป์เอเชียเส้นทางสู่โอลิมปิกว่าจะมีการจัดในวันไหนค่ะทุกคน ถ้าจัดใกล้กันนะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ นักกีฬาทีมชาติไทยก็จะมีความเหนื่อยล้าเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ เพราะถ้ามองณเวลานี้นะคะ ในปีหนึ่งที่ผ่านมาเนี่ยที่เราดู VNL หรือว่า ซีวีลีก แล้วก็ต่อมาในชิงแชมป์โลกเนี่ยผู้เล่นของเราก็ไม่ได้มีมากมายค่ะ ไม่ได้มีผู้เล่นตัวหลักอะไรให้เลือกเยอะขนาดนั้นนะคะ ดังนั้นการแข่งขัน สอง รายการนี้โค้ชออสน่าจะต้องให้ความสำคัญกับรายการชิงแชมป์เอเชีย สองพันยี่สิบหก มากที่สุด เพราะเส้นทางไปสู่โอลิมปิก ซึ่งโอลิมปิกเป็นความฝันของนักกีฬาทีมชาติไทย และเป็นความฝันหนึ่งเดียวของแฟนๆวอลเลย์บอลไทยด้วยค่ะ เอเชียนเกมอาจจะมีผู้เล่นดาวรุ่งเข้ามาบ้างนะคะ แต่ชิงแชมป์เอเชียเนี่ยก็ ตัวหลักจัดเต็มทุกอย่างต้องฟิตทุกอย่างต้องพร้อมโค้ชออสก็ยังให้สัมภาษณ์ในปีนี้อยู่เลยนะคะว่าปีหน้ารายการหลักที่สุดที่จะต้องโฟกัสก็คือชิงแชมป์เอเชียค่ะทุกคน ทั้งเอเชียนเกมแล้วก็ชิงแชมป์เอเชียเนี่ยก็จะเป็นนักกีฬาชุดเดิมๆแบบนี้แหละค่ะ จีนนะคะรับหน้าที่เป็นเจ้าภาพในรายการชิงแชมป์เอเชีย และเขาต้องการแชมป์แล้วก็ต้องการไปโอลิมปิกด้วย ง่ายๆค่ะ แค่จัดชุดใหญ่มาแล้วเล่นในบ้านตัวเอง ถ้าได้แชมป์สู่โอลิมปิกทันทีทีมอื่นจบ แต่ญี่ปุ่นเป็นเจ้าภาพเอเชียนเกม ญี่ปุ่นก็ต้องโฟกัสในรายการเอเชียนเกมด้วย แล้วก็โฟกัสในรายการชิงแชมป์เอเชียด้วย เพราะก็คงจะอยากได้แชมป์เหมือนกันเพื่อไปสู่โอลิมปิก ส่วนทีมชาติไทยอยู่ในสถานการณ์ที่อาจจะคิดหนักเล็กน้อยนะคะ เพราะว่ามันคาบเกี่ยวกันไอแอดก็เชื่อว่าทางโค้ชออสทุ่มเต็มที่กับชิงแชมป์เอเชียเพื่อเก็บตั๋วไปโอลิมปิกแน่นอน นั่นแหละค่ะทุกคน โอกาสที่เราเคยคว้าแชมป์ในรายการชิงแชมป์เอเชียปี สองพันยี่สิบสาม มาแล้ว ก็เป็นโอกาสที่ดีที่เราจะคว้าแชมป์อีกครั้งในปีนี้ แล้วก็ได้ตั๋วไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบแปด ทันที หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะคะ รายการชิงแชมป์เอเชียกับรายการเอเชียนเกมจะเริ่มจัดในปีหน้านะคะ แล้วก็เป็นเวลาที่ใกล้ๆกันด้วย เป็นเรื่องที่น่าสนุกมากๆ ปีหน้าใครว่าทัวร์นาเมนต์ไม่หนักคะ แอดว่าหนักกว่าปีนี้ซะอีกค่ะ เป็นความคาดหวังแล้วกัน ความคาดหวังของตัวนักกีฬาเองด้วยที่อยากได้ตั๋วไปโอลิมปิก แล้วก็เป็นการแข่งขันที่ง่ายที่สุด หมายถึงว่าง่ายที่สุดเพราะเราแข่งขันแค่ในทวีปแชมป์หนึ่งเดียวก็ได้ไปโอลิมปิกเลย แต่ถ้าเราไม่ได้ในรอบชิงแชมป์เอเชีย ก็ต้องไปลุ้นกันในรอบ ranking ค่ะ ไม่ว่าจะรายการไหนสำคัญหมดค่ะ VNL ก็ยังมีการตกชั้นอยู่หนึ่งทีมนะคะ ซีวีลีก ก็มีการเก็บคะแนน World Ranking นะคะชิงแชมป์เอเชียเส้นทางสู่โอลิมปิก สองพันยี่สิบแปด ทันที เอเชียนเกมศึกแห่งศักดิ์ศรีของทวีปเอเชีย โอ้โห ปีหน้ามีรายการอะไรอีกคะ แฟนๆวอลเลย์บอลคิดเห็นอย่างไรคะ ชิงแชมป์เอเชียเราจะคว้าแชมป์ได้หรือไม่ เราคว้ามาในปี สองพันยี่สิบสาม ตอนนั้นญี่ปุ่นกับจีนไม่ได้ส่งผู้เล่นชุดหลักนะคะ แต่เชื่อว่าอาจจะเป็นปีทองของประเทศไทยในปี สองพันยี่สิบหก เพื่อคว้าตั๋วไปโอลิมปิก สองพันยี่สิบแปด ก็ได้ค่ะ